ได้แล้ว
ตั้งเขาก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคน มื้อนี้น้องชาย มาหดต้นไม้ให้พี่น้อง <laughs> เอาหดแล้วหดหดเปียกๆเด้อ ต้นละมุด อืม เอา
สบายดี
หดจะคู่ละ สองคู่ ในสองคู่ก็ดีให้กัน พอดีน้องชายเพิ่นไปชวนในเฮือน ชวน <laughs> มันจะมาหดอันนี้ไปลิ้นน้ำน้องอนนท์กันเลยเพิ่นชวนปะไปเบิ่งดินเจ้าอะ อยากเห็นเฮือนกันเลย จะมาอัปเดต โครงหลังคาเฮือนเลยพี่น้อง <laughs> หลังคาเฮือนเราก็ใส่ คือใส่ข้อสองไปจะได้พี่น้อง ก็ ไปหลายเติบแล้ว ก็อีกจักสองสามวันก็น่าสิได้มุง ด้านนี้ก็ เพิ่นใส่ไปแล้ว แต่ว่าบ่กุ้งที่ส่วนคือนี่สิเป็นใส่เป็นสองโตเป็นคือหนีบและส่วนข้อสองนี่สิเป็นอันเดียว เพราะว่าคือมันอาศัยดันหับน้ำหนัก โอ้ยตายนะ หดเปียกๆแล้วนะเด้อ น้ำบกุ้งที่ขึ้นไป พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ทางเทิงพี่น้อง <laughs> ขึ้นหลังคา มื้อนี้ก็ ออกมาหดต้นไม้ก็มาอัปเดต โครงหลังคาบ้านให้ พี่น้องได้เบิ่งเลย เพราะว่าเฮาก็หยุดมาหลายวันแล้ว ก็สองมื้อนี้ที่กลับมาเฮ็ดใหม่ ก็ถามมาหลายคนเนาะว่าเฮ็ดฮอดไสแล้วก็บ่กุ้งก็หยุดไป สี่ห้า วันก็เสียเวลาไปก็สร้างเพิ่นก็พอดีว่า ไป นั่นพี่น้อง ไปผูกคอต่อแขน นั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยหยุดไป สามสี่ วัน สบายดีพี่น้อง วันนี้กา มาหดต้นไม้กับน้องชายกันเลยสิมาอัปเดตโครงหลังคาเลยมื้อนี้เบากุ้งบ่ได้มาเลยพี่น้องมื้อๆกะคาเวียกอยู่เฮือน ช่วย เฮือนพ่อเฒ่าเพิ่นจัดงานดองก็เลยบ่ได้มาพอดีตอนแลงๆรีวิวงานก็เลยออกมาหดต้นไม้แล้วก็มาอัปเดต โครงหลังคาเลยบ่กุ้งก็หาหากันมาเห็นนี่แหละว่าเพิ่นเอาคืนแล้วไปหลายเติบเลยพี่น้อง ก็ พอดีหอบแล้วหอบไปแล้วยังแต่ส่วนด้านนั้น ด้านนั้นบนเขาต่อ ยังสองข้างแล้วเนาะ
ยังสองข้าง
มื้ออื่นน่าสิแล้ว ก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วต่อไปเขาก็สิอันนี้ใส่เป็นซองโตอันนี้คือมันใส่ซองโตซองโตแล้วก็สิใส่ดั้งขึ้นไปนะเสาดั้งก็ถือว่า เขาก็สิได้
มุง
ตัดราคาแล้วก็มุง แต่ว่าลูซิ่งอ่าเขา เขายังบ่ได้สั่งเพราะว่าเพิ่นแหละ ถ้าตัดราคาแล้วตัด แล้วเราก็แทกแล้วก็ ให้ช่างเพิ่น บอกรายละเอียดว่า ความกว้างเท่าใดยาวเท่าใดแล้วก็สิเอาไปโรงงานให้เพิ่นเฮ็ดออกมาเลย แล้วก็สิเฮ็ด ยาวจากแมตรจากแมตรก็เพิ่นสิตัดมาให้เลยแล้วก็มาก็ใส่มุงมุงมันสิสบาย กับมุงลูซิ่งมันก็สิง่ายแล้วก็ยังอีกด้านทางหน้าทางหน้าเฮาก็ก็ออกไปประมาณสามเมตร ก็ออกไปสามเมตร ก็ถือว่า วันที่เท่าไหร่แล้วมัน วันนี้ สิบเจ็ดหรือสิบแปด
สิบแปดติมื้อนี้
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ ลืมเลยพี่น้อง <laughs> มาแต่เฮ็ดเวียกวุ่นๆก็อีก ประมาณเดือนหน้า ประมาณบ่เกินวันที่หนึ่งที่สองนะครับบ่กูคิดน่าน่าสิได้มุง เกือบแล้วแหละ ถ้าว่าบ่ผิดพลาด วันที่วันที่เท่าไหร่จะเบิ่งกิน
สิบแปด
สิบแปดนะวันที่สิบแปดที่ว่า ประมาณ เป็นอะไรจึงมือสิบแปดมื้อ แล้วบ่แต่ว่าเก่าแล้วบ่สิบแปดมื้อ
แล้วอยู่ดอก
เกือบเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็แล้วเลยเด้มันสิย่างตัวนี้พอตัวนี้แล้วแล้วก็สบาย ประมาณนี้พี่น้องเดือนหน้าถือว่าเราได้มุง มุงราคาแล้วก็สบายใช้ดินเข้าบัดนี้ใช้ดินเข้าแล้วแล้วก็ นี่ค่อยว่ากันเบิ่งงบเบิ่งหยังว่าจังใดจังใด ก็ ประมาณ มื้อนี้แหละประมาณตอนจักจักโมงมั้ง ประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่กุ้งเข้าไปบ้านเทิม ประมาณบ่ายสองบ่ายสามไปเข้าไปเนาะเอาไปหาจันบ่ เข้าไปบ้านเทิม เข้าไป พอดีไปอะนะ ไปเบิ่งไม้เลยพี่น้องไม้ตัวนี้แหละมันบ่พอหลายตัวเติบไปเบิ่งไม้ก็เลยเห็น เอาอย่างมาใกล้ๆก็เลยเห็น ครอบครัวหนึ่งที่ว่า เพิ่นน่ะ ถือว่าขาดแคลนเลยแหละ เฮือนกะแอมผา ผานั่นนี่พี่น้องเพิ่นเอาผา บ่แม่นผ้าแถบซ้ำใบตองอะนะมาแอม หลังคาก็มุงหญ้าแล้วก็หัวจุปุ๊จ้องป่องเลยบ่กุ้ง พอดีไปเห็นแล้วก็เลยเข้าไปถามเพิ่นเมียตาบอด แต่ว่าตอนบ่กุ้งไปถามมาเพิ่นบ่อยู่ซ้ำ พาเมียไปจักไปไสแล้วไปปัวไปหยังไงแหละ มื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเบิ่งรอบหนึงแล้วสิเก็บภาพบรรยากาศไว้นำ ไปไส ไปเล่นปลาเอิ้นตัวนี้มาเป็นจิงตอบ มา แม่เป็นยังไง เออได้ลูก
ลูกน้อย
สองตัวเลย ปลาสมคักอะไรพี่น้องเพิ่นแบ่เพิ่นได้ลูกผู้ที่สองตัวเลย
ครับเพิ่นอยู่สูง เห็นไฟไหม้
เป็นได้ละขึ้นมาสูงราคาเงิน กับมื้อนี้ก็พอดี หาก็มาเห็นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสเพราะว่าบ่าวกุ้งก็ซอยเวียก งานดอง อยู่เฮือน มาแต่ไส มาแต่ทางไหน มาแต่เกี่ยวข้าวป้าเป็นตะม่วนแท้ บ้านได้เด้อบันเทิงบ่ โอ้ พุ่นสิลัดทางแล้วเจ้า <laughs> มาแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยก็เห็นเพิ่นย่างไป สองสามวันนี่แหละ เห็นเพิ่นย่างมื้อนี้ก็เลยทักทายเพิ่นจักหน่อย <laughs> คนบ้านเฮาพี่น้อง เป็นไงล่ะ โพดให้อ้ายแล้วแหละ
แล้วแล้ว
<laughs> มื้อนี้เป็นได้คือหาวไทยส่วนอ้ายเป็นคนต้นไม้
บ่มีเวียก
บ่มีเวียก
อยู่เฮือนซื่อ
<laughs> ก็พอดีอ้ายก็ถือโอกาสมาอันนี้เลยพี่น้อง มาเบิ่งโครงหลังคาเลยเพราะว่า มื้อนี้ก็หากะมาพี่น้องมืดมื้อหากะเข้ามาหากะมีเวลา <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกกำลังใจพี่น้องคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ หลายๆพี่น้องเอาฝากช่องน้องสาวล่ะช่องน้องสาวเจ้า
ฝากเด้อช่องน้อง คอนสวรรค์ เค สาม
แล้วก็ช่องลูกชายน้องอนนท์รัชชานนท์ สบายด
สบายดี
ี